ก็สวัสดีเพื่อนๆ HoK ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ซอกราวเหมือนเดิมนะครับผมเช้าวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนสมัครเป็น creator ของ HoK นะครับผมเพื่อนๆก็ถามมาทุกวันนะว่าพี่ครับสมัครยังไงครับพี่ครับทำยังไงถึงจะได้เป็นครับวันนี้ผมก็จะมาสอนแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับซึ่งผมจะทำลงในช่องแอปแดงนะเกมเมอร์ซอกราวนะครับภาษาไทยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แบบนี้ตามไปดูได้นะครับเพราะว่า ในช่อง TikTok มันลงคลิปยาวไม่ได้นะผมเคยลงแล้วมันโดนปิดเสียงนะโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มสมัครกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย เริ่มแรกนะครับผมให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ HoK Studio นะครับจากนั้นมันจะขึ้นหน้านี้นะให้ทุกคนกดไปที่ Join Now นะครับกดไปเลย ซึ่งเราจะมาสมัครนะครับผมสมัครเราต้องกดไปตรงนี้นะครับตรงอีเมลนะให้เพื่อนๆกรอกอีเมลเข้าไปนะครับโอเคครับเมื่อกรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้านี้นะให้ทุกคนใส่ UID เข้าไปนะครับ UID ที่เพื่อนๆต้องการที่จะสมัครนะเอาเป็น ID หลักนะทุกคน ID HoK ของเราอ่ะให้เรา copy มานะครับแล้วก็มาลงไว้ตรงนี้ในช่องนี้โอเคเมื่อเพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วนะครับรหัสจะส่งไปในกล่องจดหมายของตัวเกมเรานะให้นำรหัสในเกมนะครับมากรอกในนี้นะครับมันจะมีหน้าให้ใส่รหัสอยู่จากนั้นเพื่อนๆไปเอารหัสในเกมนะครับแล้วก็เอามาใส่ในนี้นะในเว็บนี้นะเมื่อเพื่อนๆกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเกมจะทำการพิจารณาก่อนนะครับจำนวนวันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วแต่คนนะส่วนตัวผมเวลาสมัครประมาณ 2-3 วันนะครับจะมีอีเมลเด้งเข้ามาแบบนี้ ซึ่งอันนี้คือผ่านแล้วนะจากนั้นให้เรากดมาที่หน้านี้ได้เลยครับกดตามอีเมลนะมันจะขึ้นหน้านี้จากนั้นเราตั้งค่าไปเลยครับคือให้เราใส่ข้อมูลจริงนะเนี่ยคือถ้าเราผ่านแล้วมันจะได้หน้านี้มานะครับให้เรากด apply now ไปแล้วก็ใส่ทุกอย่างไปตาม ความจริงนะครับใส่ใส่ใส่แล้วก็เชื่อมช่องนะซึ่ง ID นี้ผมยังไม่มีช่องที่จะเชื่อมนะเพราะฉะนั้นข้อมูลอันหน้าที่ 3 และก็หน้าที่ 4 ให้เพื่อนๆกรอกตามจริงได้เลยนะครับช่องทาง media นะครับผมแนะนำเพื่อนๆทำ TikTok ดีกว่านะเพราะว่า TikTok เนี่ยวิวมันค่อนข้างขึ้นดีกว่าทุกแพลตฟอร์มเลยผมลองมาแล้วผมตอนนี้ผมทำอยู่แอปฟ้าและก็ TikTok นะครับซึ่ง TikTok เนี่ยยอดวิววิ่งดีมากๆเลยนะใครที่จะทำก็แนะนำเป็น TikTok นะซึ่งคนที่จะสมัครได้ต้องมีผู้ติดตามขั้นต่ำ100 คนนะครับย้ำนะครับ100 คนถ้าไม่ถึง 100 คนสมัครไม่ได้นะครับขั้นต่ำต้อง 100 นะครับโอเคไหมแต่ใครจะทำแอปฟ้าแอปแดงก็สุดแต่แล้วเลย ใครจะทำแอปฟ้าแอปแดงก็ทำได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ทำเป็น TikTok ดีกว่านะครับเพราะว่ายอดวิวมันง่ายกว่านะจากนั้นเมื่อเพื่อนๆกรอกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผูกช่องทางโซเชียลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับจะเป็นชื่อเกมของเราเนี่ยตรงนี้เห็นปะก็กราว CS จะเป็นชื่อในเกมนะครับคือมันจะเป็นข้อมูลในเกมเลย จากนั้นก็จะเป็นช่องที่เราเชื่อมไว้อย่างของผม 4,100 ผู้ติดตามก็จะขึ้นนะครับว่า มี sub เท่าไหร่นะครับ เดือนนี้ผมลงวิดีโอไป 22 คลิปนะครับ ยอดวิวประมาณ 500,000 560,000 ยอดไลค์30,000นะ ต่อมาเพื่อนๆคงอยากรู้พี่ผมผู้ติดตามเท่านี้เท่านี้ได้โทเค็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หน้านี้จะเป็นหน้าบอกรายละเอียดนะครับนี่เห็นปะถ้าเราสมัครผ่านแล้วในแอปมันก็จะให้กดเหมือนที่ผมบอกนะเห็นไหมแบบนี้มันจะมีขั้นตอนบอกอยู่ แต่ซึ่งเราผ่านไปแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องดูก็ได้ เรามาดูกันที่ตรงนี้ นี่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  Social Media Follow อะไรเนี่ย100 คนนะครับมานี่มาดูตรงนี้ที่สำคัญนะครับ สมมุติเพื่อนๆมียอดผู้ติดตาม 100ถึง300 คนนะ เรามาดูหน้านี้นะครับผม HOK Studio Month Basic นะ เวลาเรามีผู้ติดตามเท่าไหร่ ยอดวิวต้องเท่าไหร่ จะได้โทเค็นเท่าไหร่นะครับผมมาเริ่มกันดีกว่าครับ ระดับบรอนซ์นะครับ300ถึง1,000 ผู้ติดตามนะครับ จะได้โทเค็นอยู่ที่ 1,000 โทเค็นนะครับผม ซึ่งเราต้องลงคลิปวิดีโอให้มากกว่า 50%นะ ถ้าเราอยากได้ 1,000 โทเค็นนะ แต่ถ้าเราลงคลิปแค่ 50%เราก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะ เข้าใจไหมคือมันต้องมากกว่า 50%อ่ะเราถึงจะได้ 1,000 โทเค็นเต็มนะครับ ต่อมาระดับ Silver คือระดับที่ผมอยู่นะตอนนี้ 1,000 ถึง 5,000 ผู้ติดตามนะครับ ได้โทเค็นอยู่ที่ 2,000 โทเค็นนะครับ อันดับต่อมาอันดับโก 5,000 ถึง 10,000 ผู้ติดตามได้ 3,000 โทเค็น แล้วก็ตามลำดับนะ ยิ่งผู้ติดตามเยอะของรางวัลก็ได้ก็ยิ่งดีขึ้นนะ เห็นปะ8,000 โทเค็นแล้วก็ได้ฮีโร่ได้ skin น่าจะเป็นของไอเนี่ยของทดลองนะครับ ตามมานะแบบนี้นะระดับ Master ก็ 50,000 ผู้ติดตาม แล้วผมต้องทำยอดวิวเท่าไหร่ถึงจะได้โทเค็นต่อมาอันนี้เลยครับผมระดับนี่ระดับบรอนซ์นะลงคลิปวิดีโอ 6 คลิปนะครับผมแล้วก็ทำส่งคลิปที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะภารกิจนะ2คลิปขึ้นไปนะครับยอดวิวต้องได้ 5,000 วิวนะครับต่อเดือนนะต่อเดือนย้ำว่าต่อเดือนไม่ใช่ต่อคลิปนะครับเราถึงจะได้ตัว 1,000 โทเค็นนะครับต่อไป Silver 1,000 ถึง 5,000 ผู้ติดตาม ลงคลิป 6 คลิปนะครับผมทำภารกิจ 2 คลิปเหมือนกันยอดวิวต้อง 8,000 วิวต่อเดือนนะครับต่อมาระดับ 5,000 ถึง 10,000 ผู้ติดตามก็นี่ยอดวิวตามนี้เลย 12,000 ซึ่งผมบอกเลยถ้าคุณทำแอปฟ้าแม่งโคตรจะยากเลยนะเว้ยไอยอด 8,000 12,000นะไอ้8,000ยังพอได้นะ 8,000น่ะแต่ 12,000นี่ค่อนข้างยากนะ ถ้าเราไม่ลงคลิปทุกวันนะผมถึงแนะนำให้ทุกคนทำแอป TikTok แทนนะต่อไป 10,000 ถึง 25,000 ผู้ติดตามยอดวิวต้อง 20,000 ต่อเดือนนะครับ ตามเนี้ย 20,000 ถึง 50,000 ก็ยอดวิว 32,000 40,000 ตามนี้นะครับ ในส่วนของ stream 15 ชั่วโมง ไลฟ์สดอีเวนต์5ชั่วโมงก็เนี่ยไล่ไล่ไล่ไปเลยไล่ไล่ไปเลย ซึ่งใครไม่ stream ก็ได้นะไอ้ส่วน stream นี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ ซึ่งบางคนมันลงแค่คลิปไงแค่ลงแค่คลิปก็ได้ครับ stream ไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้าใคร stream ด้วยก็ยิ่งดีนะนี่ต่อมาอีเวนท์ที่เราต้องส่งนะครับ เห็นปะที่เขาเขียนว่าเนี่ยสองคลิปอะเนี่ยสองคลิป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 เห็นปะมันคือหน้าอีเวนต์นะครับผมเราต้องทำภารกิจ 2 ภารกิจต่อเดือนนะส่งให้เขานะ ซึ่งถ้าใครงงอะไรตรงไหนก็สามารถมาอ่านได้นะ เขามีบอกหมดนะ ขอให้เราสมัครให้ผ่านก่อนก็มาอ่านได้นะครับรายละเอียดต่างๆนะ ต่อมาวิธีการส่งคลิปนะครับผมให้เพื่อนๆกดไปที่ submit นะ ปึ๊บจากนั้นให้ไปที่ช่องตัวเองนะครับก๊อปลิงก์มานะคลิปวิดีโอในสคริปต์ที่เราต้องการจะส่งนะที่เราลงไปแล้ว วิธีการส่งนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าพี่ครับส่งเลยหรือว่าต้องรอวิวขึ้นก่อนแล้วแต่นะครับ ส่งตอนไหนก็ได้นะ จะรอยอดวิวก็ได้หรือส่งไอเราโพสต์ปุ๊บเราส่งเลยก็ได้นะครับ วิธีการส่งก็คือให้กด submit นะครับ จากนั้นก็ใส่ลิงก์เราลงมานะครับในสมมติปุ๊บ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 ถ้าลิงก์ที่ถูกมันจะขึ้นติ๊กถูกตรงนี้นะสีเขียว ถ้าลิงก์มีปัญหามันจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับผมถ้ามันขึ้นสีเขียวนะให้เพื่อนๆกด confirm and submit ได้เลยนะครับในส่วนของ stream ก็เหมือนกันนะครับ ให้เรากดไปที่ Submit นะครับ สมมุติเราสตรีมใน TikTok ใช่ไหมให้เราขึ้นสตรีมก่อนนะครับ จากนั้นให้กด Start Live Streaming นะครับ แล้วก็ห้ามออกจากหน้านี้นะ คือห้ามกดออกเนี่ยห้ามกดออกตรงนี้ หรือห้ามกดกากบาทออกอย่างเงี้ย ห้ามนะครับผม แต่เราจะเปิดหน้าต่างอื่นเปิดได้นะ แต่หน้านี้ต้องค้างไว้แบบนี้นะครับ สตรีมเสร็จค่อยมากดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อให้มันหยุด มันจะได้บันทึกเวลาให้เรานะครับ โอเคนะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ต่อมาเวลาเราส่งคลิปเสร็จแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าคลิปเราผ่านหรือไม่ผ่านนะ ให้เรามากดไปตรงนี้ จากนั้นกดไปที่ช่องที่เราเชื่อมนะครับ เวลาส่งนะครับ ถ้ามันกำลังดำเนินการอยู่ มันจะขึ้นสีเทาๆแบบนี้นะ หมายความว่ามันกำลังตรวจสอบให้เราอยู่นะครับว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยผ่านหรือเปล่า ถูกกฎที่เขาตั้งไว้หรือเปล่า ซึ่งถ้ามันผ่านแล้วมันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้ นี่แบบนี้ ถ้าไม่ผ่านจะขึ้นสีแดงนะ มันจะเขียนว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว แต่ถ้าสมมติขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันจบไปแล้วนะ ภารกิจในเดือนนั้นๆก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้คำว่าไม่ผ่านมันขึ้นอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วอะเพราะว่าหลังๆนี้ผมส่งผ่านทุกคลิปนะ ไอ้คลิปไม่ผ่านนี่ค่อนข้างจะน้อยนะ ก็เลยจำไม่ได้ว่ามันเขียนว่าอะไรนะ แต่ก็จะประมาณนี้แหละ มันจะขึ้นตรงเนี้ย คลิกตรงเนี้ยง่ายสุด แล้วกดไปที่ช่องของเรานะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงก็คือไม่ผ่านนะครับ เราต้องส่งใหม่หรือว่าทำใหม่นะ แต่ส่วนใหญ่ที่ทุกคนพลาดนะ ที่ทุกคนมือใหม่เข้ามาทำก็คือใส่ลิงก์ผิดนะครับเอ้ยใส่แฮชแท็กผิดนะครับแฮชแท็กคืออะไรนี่ตามนี้เราไปที่อีเวนต์นะครับจากนั้นให้เรากดดูเห็นไหมนี่แฮชแท็กแต่ละกิจกรรมใส่แฮชแท็กไม่เหมือนกันนะครับ อย่างกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมวูคองนะ ซึ่งเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะส่งเพื่อนๆต้องใส่แฮชแท็กตามนี้นะครับนี่เห็นไหมซึ่งถ้าใส่ไม่ถูกมันก็จะไม่นับงานให้เรานะมันจะขึ้นว่าแท็กมีปัญหานะครับผมวิธีการส่งกิจกรรมแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้กดไปคำว่า apply นะครับ จากนั้นให้เรานำลิงก์ที่เพื่อนๆทำมานะครับ มาใส่ลงในนี้ ซึ่งถ้าลิงก์ไม่ถูกมันก็จะขึ้นบอกตรงนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าถูกมันก็จะไม่ขึ้นเลยนะ ให้เรากด submit ได้เลย โอเคไหม ผมสอนเข้าใจไหมเนี่ยเร็วไปปะไม่น่าเร็วไหมต่อไปในส่วนของโทเค็นนะ เพื่อนๆที่เพิ่งทำก็จะถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะได้โทเค็นวิธีการคำนวณของ HOK Studio นะครับ สมมติเราทำเดือนนี้ใช่ปะเดือนมกราใช่ไหมจะตัดยอดอีกทีคือกลางเดือนกุมภานะครับวันที่ 15 นะคือตัดยอดวิวอะรวมวิวให้เราแล้ว จากนั้นวันที่ 20 จะเริ่มส่งโทเค็นให้นะครับ ตามยอดวิวแล้วก็ยอดผู้ติดตามของเรานะ เราผู้ติดตามเท่าไหร่ก็จะได้โทเค็นเท่านั้นนะครับ แต่มันมีวิธีที่ทำให้เราได้โทเค็นเยอะขึ้นนะ ซึ่งมันได้เงินด้วย ไม่เกี่ยวกับผู้ติดตามนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ยอดวิวของเราผลงานของเราว่าเราทำได้ขนาดไหนนะ แต่เดี๋ยวมาสอนนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเพื่อนๆสนใจขนาดไหนนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเยอะเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคไหม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสมัครเป็น HOK Creator นะครับผมใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถเม้นสอบถามได้นะครับ ถามมาได้เลย ผมตอบทุกเม้นต์อยู่แล้ว ก็ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะเผื่อเพื่อนๆของเราอยากเป็น creator ไง ก็ฝากด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่อง เกมเมอร์เซราะกราวทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับผม TikTok และก็ YouTube นะครับ YouTube ก็พิมพ์ภาษาไทยได้เลย ส่วน TikTok ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเกมเมอร์เซราะกราวนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับไม่เข้าใจตรงไหนถามเลยถามเลย